ที่นี่เขามีขนมคู่เทศกาลขึ้นชื่อก็คือขนมตุ๊บตั๊บนะคะ สืบทอดกันมาในครอบครัวของชาวไทยเชื้อสายจีน และก็มีให้เราได้ริมรสกันที่หน้าศาลเจ้าโจวซือกงแบบนี้มากว่า 70 ปีแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้ในย่านชุมชนของชาวไทยเชื้อสายจีนก็จะมีอาหารคู่เทศกาลเต็มไปหมดเลยได้เข้ามาที่ตลาดน้อยค่ะ ที่นี่เขามีขนมคู่เทศกาลขึ้นชื่อก็คือขนมตุ๊บตั๊บนะคะ สืบทอดกันมาในครอบครัวของชาวไทยเชื้อสายจีน และก็มีให้เราได้ริมรสกันที่หน้าศาลเจ้าโจวซือกงแบบนี้มากว่า 70 ปีแล้วล่ะค่ะ วัตถุดิบมีเพียงแค่ถั่วกับน้ำตาลแต่กว่าจะได้ตุ๊บตั๊บขนมถั่วรสหวานอร่อยต้องพิถีพิถันเคี่ยวน้ำตาลด้วยเตาถ่านเท่านั้นค่ะ เพราะให้มือแรงกำลังดี และช่วยเพิ่มกลิ่นหอมให้น้ำเชื่อม เคี่ยวจนงวดแล้วนำไปคลุกถั่วลิสงคั่ว ก่อนนำไปทุบด้วยค้อนไม้จนถั่วละเอียดนำไปห่อไส้ถั่วคั่วบดหยาบๆยืดให้ขนมคลายตัว ตัดเป็นชิ้นๆ ก็จะได้ตุ๊บตั๊บตำรับเหล่าแปะที่สืบทอดมากว่า 70 ปี หัวใจสำคัญที่ทำให้ตุ๊บตั๊บไม่เหนียวและแข็งจนเกินไป อยู่ที่การควบคุมเวลา เพราะต้องทุบขณะยังร้อนๆห่อไส้ขณะยังอุ่นๆ แต่ละกระทะจึงทำปริมาณไม่มาก และต้องอาศัยความชำนาญเพื่อให้ขนมกรอบนอกนุ่มใน
เขาเคี่ยวจนที่เหนียว จนขั้นตอนสุดท้ายอะจะเริ่มเอาถั่วลิสงลง ถั่วลิสงที่เราคั่วแล้วครับต้องคิดว่าเขาหอมกรอบตรงนี้นะที่เราเคี่ยวน้ำตาลแล้วถั่วลิสงเราทำ ที่เราคั่วสดๆมานี่แล้วก็ ใช้วันต่อวัน
ด้วยความที่ว่าตัวขนมมันเนี่ยต้องยืดเพราะฉะนั้นเนี่ยการน่าจะเป็นที่สัดส่วนของขนมอะค่ะ คือว่าตัวตุ๊บตั๊บเองเนี่ย มันจะมีสัดส่วนของน้ำตาลเยอะเพื่อที่จะให้มันยืด เพื่อที่จะยืดได้ด้วยความเหนียวของน้ำตาลนะคะถั่วเนี่ยก็จะมาช่วยตัดความหวานพอกินไปแล้วเนี่ยมันก็จะผสมกันแล้วมันก็จะ
กรรมวิธีทำตุ๊บตั๊บสืบทอดในครอบครัวตระกูลแซ่เอี้ยวมานานกว่า 70 ปีค่ะ จากต้นสายคืออากงที่อพยพมาจากเมืองจีน ใช้วิชาทำขนมเลี้ยงชีพขายหน้าศาลเจ้าโจวซือกงตรอกเล็กๆในตลาดน้อย ในอดีตเคยทำเป็นอาชีพหลัก หากความนิยมที่ลดลง ปัจจุบันจึงทำเฉพาะช่วงเทศกาลกินเจเท่านั้น สืบทอดอาชีพของบรรพบุรุษ
นึกว่าเป็นขนมที่หายากค่ะแล้วมันก็อร่อยด้วยแล้วมันชอบที่ว่าทุกอย่างมันเป็นการทำมือหมดเลย มันไม่มีใช้เครื่องจักรมันเป็นเสน่ห์ของขนมใช่มันเกิดมาเราก็อยู่กับขนมตุ๊บตั๊บแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าผูกพันกับมันเพราะว่าพอเริ่มโตแม่ก็จะพามาช่วยอากงขายหน้าร้าน จำเป็นที่ต้องรักษาตั้งแต่รุ่นเลย ตัวผงใส่ไปแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างมีผลนะ ทุกอย่างความมือเนี่ยมันมีความร้อนของมัน มันต้องใช้มือในการดึงในการนั้น ถามว่าขนมตุ๊บตั๊บไปทำเครื่องจักรได้ไหม ทำได้ แต่ว่า texture หรืออะไรมันไม่เหมือนกัน
ตุ๊บตั๊บเป็นขนมที่มีถั่วลิสงเป็นวัตถุดิบหลัก เป็นธัญพืชที่มีความหมายมงคล สื่อถึงความงอกเงยยั่งยืนในวัฒนธรรมจีน ลูกหลานเชื้อสายจีนจึงนิยมนำมาไหว้บรรพบุรุษ ประกอบพิธีกรรม และอยู่คู่เทศกาลสำคัญ รวมถึงเทศกาลกินเจ วัตถุดิบมีไม่มาก ขั้นตอนก็มีไม่กี่ขั้นตอนนะคะ แต่ว่าต้องใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ รวมถึงต้องใช้ความชำนาญของผู้ทำ เพราะต้องแข่งกับเวลามากๆด้วยนะคะ นี่ก็เลยทำให้ขนมตุ๊บตั๊บทั้งหอมกรอบแล้วก็อร่อย ไม่เพียงเป็นขนมคู่เทศกาลสำคัญอย่างเทศกาลกินเจ ที่จะมีให้เห็นคึกคักแบบนี้ทุกๆปีที่ตลาดน้อยแบบนี้นะคะ ก็ยังเป็นขนมที่สืบทอดกันด้วยหัวใจของลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีน